วันนี้นะฮะจะมารีวิวคีย์บอร์ด ยี่ห้อดังตัวหนึ่งนะที่หลายๆคนก็พูดถึงนะแล้วก็พูดกันในมุมมองที่ดีกันทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้แหละ ชื่อว่า Logitech MX Keys Mini นะฮะ ดูซิว่ามันจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะวันนี้จะคุยกันแบบเอาความจริงมาพูดกันนะแล้วก็จะรีวิวให้จบภายใน ห้า นาทีด้วยมาดูกันค่ะเริ่มต้นจากนี่เลยนะฮะนี่คือกล่องนะของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะตัวนี้ชื่อเต็มๆก็คือ Logitech MX Keys Mini นะฮะอ่านะฮะ mini ด้วยนะฮะทำไมถึงเป็น mini นะครับก็คือถ้าปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัว Logitech MX Keys แล้วมันก็จะมีส่วนที่เป็นแป้นพิมพ์ตัวอักษรอย่างเดียวด้วย แต่ว่าอันเนี้ย ไม่มีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบขนาดไซส์เล็กนะฮะซึ่งอันนี้ผมจะเอาให้ดูเลยนะฮะนี่คือตัวจริงของมัน นะมันจะมีขนาดไซส์ที่ เล็กลงนะฮะเห็นไหมฮะเออแล้วก็คือพูดง่ายๆว่ามันมันไซส์เท่ากับของ Apple เลยอ่ะเป็นเหมือนคีย์บอร์ดของ Apple เลยนะฮะของผมเนี่ยซื้อมาใช้กับเครื่อง Mac ของผมนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าใช้ได้พอดีนะมาถึงปุ๊บใช้ได้เลยนะเรามาดูเรื่องของฟีเจอร์กันบ้างนะฟีเจอร์หลายๆคนก็พูดกันไปแล้วนะก็เช่นมีแสงสว่างได้เนาะในที่มืดนะครับมี backlight เนาะเพียงแค่เราเอามือไปใกล้ๆไฟมันก็จะสว่างขึ้นมาเลยนะแล้วก็มีเรื่องของปุ่มสัมผัสที่เขาบอกว่าดีมากนะไอตัวบุ๋มๆของมันในแต่ละคีย์เนี่ยมันแบบให้สัมผัสที่นิ่มมากดีมากเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายๆคนพูดถึงกันก็คือว่าระหว่าง คีย์บอร์ด Apple นะกับคีย์บอร์ดของแบบเนี้ย Keychron ใหญ่ๆแบบเนี้ยนะฮะ ตัวเนี้ยมันถือว่าอยู่ตรงกลางนะระหว่าง สองรุ่นนั้นเลยนะครับแต่ทีนี้มารีวิวกันในมุมมองผมดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยที่อยากจะบอกนะก็คือเจ้าคีย์บอร์ดเนี้ยน้ำหนักมันเยอะมาก เออคือ เยอะขนาดไหนนะก็คือถ้าเคยใช้ Apple Keyboard มาแล้วเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเคยใช้ Keychron มาแล้วนะผมก็ต้องบอกว่าเจ้าสองตัวนี้นะฮะเบากว่าเจ้าตัว Logitech MX Key แล้วก็ตัวนี้เป็นมินิด้วยนะ ก็คือเนี่ยหนักที่สุดนะฮะ ดังนั้นเดิมทีเนี่ยกะว่าจะพกไปไหนมาไหนนะแบกเข้ากระเป๋านี่ก็ต้องคิดอีกนะว่าจะแบกดีไหมนะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าวัสดุเขาดีจริงนะดูวัสดุเขาดูขอบโค้งดูอะไรทุกอย่างของเขาเนี่ยแบบมันดูดีจริงๆนะดังนั้นอันนี้ก็ต้องยอมเขาแล้วก็เชื่อว่าดีจริงๆนะอืม ถัดมาฮะที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการพิมพ์นะว่าเอ๊ะเขาบอกว่าพิมพ์ดีมันพิมพ์ดีจริงไหมนะ ในมุมของผมนะผมก็คิดว่าของ Apple Keyboard เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วมันก็เป็นแบนของมันนะลักษณะแบนๆของเขานะ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับ Logitech MX Key ตัวนี้นะตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าไอ้เจ้าบุ๋มๆที่หลายๆคนเขาลือกันคุยกันว่ามันดีมากเนี่ยมันก็ดีจริงๆนะมันรับกับนิ้วเราจริงๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วตัวนี้ล่ะเนาะนี่คือ Keychron นะ Keychron ก็จะหนาๆอย่างนี้นะอันนี้คือ เค ทู นะฮะ ดีกว่าไหมนะ หลายคนก็บอกว่าเจ้า Keychron เนี่ยพอมันหนาๆแบบนี้เวลาเรายกนิ้วก็ต้องยกสูงขึ้นนะเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ distance มันเนี่ยระหว่างแป้นพิมพ์เวลาจะกดลงไปเนี่ยไอ้เจ้าตัว MX Key เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าถูกไหมเพราะว่ามันบางกว่าเนาะบางกว่าเยอะเลยนะแต่ว่า ถามผมนะมันขึ้นอยู่กับ ความชอบส่วนตัวของเราจริงๆนะอย่างผมเองเนี่ยผมชอบพิมพ์แล้วแบบให้มันมีความรู้สึกมันๆอ่ะผมก็เป็นคนพิมพ์พิมพ์ข้อมูลพิมพ์เอกสารพิมพ์บล็อกเขียนบล็อกทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้เยอะเหมือนกันเนาะใช้การพิมพ์มาเยอะมาก ถามว่าเอา Logitech MX Key มาใช้แล้ว ประทับใจแบบขนาดว่าลืม Keychron เลยไหมไม่นะผมคิดว่า Keychron เนี่ยก็ยังมีความสนุกของเขาคือการพิมพ์ได้แบบเมามันอันนี้ผมยังชอบอยู่แต่ว่า Logitech เนี่ยมันแบนๆนะมันก็มี distance ของมันที่เยอะกว่า Apple นะแต่ก็ยังไม่มันเท่ากับ Keychron เพราะ Keychron มันมีเสียงด้วยแล้วมันสนุกนะฮะ คำถามสุดท้ายนะก็คือว่าควรจะซื้อไหมนะควรจะซื้อไหมด้วยราคาเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทถ้ามีแต่ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะจะ สามพัน กว่าบาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแป้นอังกฤษไทยเนี่ยนะฮะมันจะโดดขึ้นไปเลยนะถึงประมาณ สี่ห้าพัน เลยอันเนี้ยถ้าถามผมนะถ้าเกิดว่าคุณสามารถพิมพ์ได้แบบสัมผัสโดยไม่ต้องดูแป้นเนี่ยก็ซื้อภาษาอังกฤษไปเหอะถูกกว่าเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นต้องดูคุณก็อาจจะต้อง คุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าถึงพันถึงสองพันบาทนะฮะเออแต่สุดท้ายคำถามก็คือจะซื้อดีไหมผมคิดว่าถ้าคุณมี Apple Keyboard อยู่แล้วใช้ได้ดีอยู่แล้วผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะถ้าคุณชอบ เจ้าตัว Keychron แบบนี้พิมพ์แล้วมันอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออีกเช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าคีย์บอร์ดของคุณมันเสียแล้วมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วหรือคุณรู้สึกว่าการพิมพ์ Keychron พิมพ์แบบว่า อะไรที่มันหนาๆแบบนี้แล้วมันเมื่อยมือเนี่ยโอเค ผมว่าตัวนี้ ตอบโจทย์เนาะตัวนี้ใช้ได้แต่ถ้ามี Apple อยู่แล้วใช้ได้ดีอยู่แล้วในกับกับคีย์บอร์ด Apple ก็ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์อีกหลายพันเนาะเออดังนั้นก็จะประมาณนี้นะผมคิดว่ามันอยู่พอมันอยู่ตรงกลางอะระหว่าง Keychron เค ทู กับ Apple Keyboard อะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าคนชอบสูงมันก็น่าจะไปสูงนะชอบเสียงดังๆก็ไป Keychron ไปเลยถ้าชอบเรียบๆเบาๆเสียงเบาๆก็ไป Apple ไปเลยเนาะถ้าถ้ามันยังมีคีย์บอร์ด Apple อยู่ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อตัวนี้เลยนะ ดังนั้นถามผมนะ ความประทับใจเต็มสิบผมให้ ผมให้เจ็ดคือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแค่ผมรู้สึกว่าของเดิมที่มีอยู่มันก็โอเคอยู่แล้ว ประมาณนี้ฮะจบการรีวิว เจ้าคีย์บอร์ด Logitech MX Keys Mini ตัวนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ